นาคาพิฆาตตอนที่สอง กำเนิดนาคาพิฆาต ณ เมืองกุสินารา อาณาจักรที่รุ่งเรืองเต็มไปด้วยความครึกครื้น มีสีสัน มีชีวิตชีวา หากจะเปรียบเทียบคงเปรียบเสมือนเมืองแห่งความสุข ทุกแห่งหนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลง ทุกผู้คนมีความเอื้ออารีต่อกัน ปราณภพเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปี บุตรชายนายช่างทองมากฝีมือ เขาอาศัยอยู่ด้วยกันกับบิดาเพียงสองคนพ่อลูก ด้วยเหตุที่มารดาสิ้นชีวิตไปตั้งแต่เขายังเป็นเด็กอายุเพียงสิบขวบปี ปราณภพได้รับการฝึกฝนศาสตร์การตีทองจนฝีมือตี ฝีมือดีละม้ายคล้ายผู้เป็นบิดา ด้วยทำงานคลุกคลีกับงานช่างทำทองมาตั้งแต่เด็ก จนสามารถเรียกได้ว่ากินนอนอยู่ในสถานที่ทำทองเลยทีเดียว การฝึกเป็นช่างที่ทำทองได้งามตั้งแต่อายุยังน้อย ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้ใหญ่แตกต่างจากเด็กหนุ่มวัยเดียวกัน มีหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะช่างทอง และที่สุดแล้ว เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของปราณภพจึงได้แก่ การเป็นช่างทองหลวงแห่งพระราชวังกุสินารานั่นเอง ข้าต้องฝึก ต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพื่อจักได้รับการคัดเลือกเป็นช่างทองแห่งวังหลวง ปราณภพเอ่ยกับตัวเองอย่างมุ่งมั่น สิเกณฑ์นายช่างทองบิดาของปราณภพ เฝ้ามองดูบุตรชายที่ตนอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเยาว์ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยบทบาทของการเป็นทั้งพ่อและแม่นั้น มิง่ายนักที่จักเลี้ยงบุตรให้เติบโตเป็นคนที่ใฝ่ดี และเอาการเอางานเยี่ยงนี้ ชายชรามองบุตรชายที่กำลังแกะสลักทองเป็นรูปพญานาคบนกำไลข้อมืออย่างอิ่มเอมในใจ เมื่อแลเห็นภาพความสง่างามยามตั้งใจทำงานของเด็กหนุ่ม ลูกชายของเขามีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาเข้มคม ผิวกายคล้ำเข้มและดูบึกบึนตามแบบฉบับของผู้ที่ทำงานกับไฟ ดวงหน้ามีประพิมประพายคล้ายบิดายามเป็นหนุ่มเนื้อหอม แต่มีดวงตาที่นิ่งลึกมีแววช่างคิด ทำให้ยามหญิงใดได้สบสายตาก็มิกล้าจะพยายามสานสัมพันธ์ สิเกนเชื่อว่าบุตรชายที่อยู่เบื้องหน้าเขาเป็นเด็กดี และจะเติบโตและจะเติบโตขึ้นเป็นบุรุษที่ดี ตามปกติแล้วปราณภพมักไม่ค่อยพูด เงียบขรึม น้อยครั้งนักที่ชายชราจะเห็นบุตรชายยิ้มหรือหัวเราะสักคราหนึ่ง แต่ในขณะทำงาน ใบหน้าบุตรชายที่เงียบขรึมของเขา มักปรากฏรอยยิ้มน้อยๆอย่างภาคภูมิใจและมีความสุข ชายชราตระหนักดีว่าการที่บุตรชายเป็นคนเงียบขรึมนั้นเนื่องมาจากเขาต้องทำงานหนักมาโดยตลอด จึงไม่มีโอกาสได้เล่นคลุกคลีกันดังพ่อลูกบ้านอื่น ด้วยความสามารถในการเป็นนายช่างทอง แม้จักมิใช่ช่างทองหลวง แต่ก็กล่าวได้ว่าสิเกนเป็นนายช่างทองที่มีฝีมือหาตัวจับยากคนหนึ่ง ซึ่งบรรดาเศรษฐีหรือคหบดีมักจะจ้างตีทองเป็นเครื่องประดับต่างๆ ให้ภรรยาและบุตรีได้สวมใส่เป็นเครื่องหมายบ่งบอกฐานะ สามปีให้หลังมานี้ ปราณภพได้พัฒนาฝีมือและเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการช่วยบิดาทำทองมากที่สุด และลายที่เขาชอบมากที่สุดคือ ลายนาคราชหรือการทำกำไลนาคราช ปานภพมิเคยทราบดอกว่านาคราชมีตัวตนจริงๆหรือไม่ หรือเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาตระหนักในใจเสมอมาได้แก่ คราใดที่ได้ไปวัดหรือสถานที่มีรูปปั้นพญานาคอยู่ จิตใจของเขาจักรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดเหมือนเสมือนกลับมาอยู่บ้านเก่า คราใดที่เหนื่อยหรือทุกข์ใจ มิว่าจะเป็นด้วยเหตุอันใด เมื่อเขาได้ลงมือทำงานตีทองเป็นกำไลนาคราช มิว่าจะเรื่องทุกข์ร้อนอันใดก็จักมลายหายไปจนหมด สิ้นโดยพลัน ด้วยเหตุนี้ ปราณภพจึงได้ทำจี้รูปนาคราชห้อยคอติดตัวโดยตั้งชื่อว่า นาคาพิฆาต จะเป็นการบังเอิญอย่างไรก็แล้วแต่นาคาพิฆาตทำเสร็จสิ้นในวันที่คืนพระจันทร์เต็มดวงพอดี และชื่อเรียกขานนั้นก็แวบเข้ามาในความคิดเกือบในทันทีทันใดที่แล้วเสร็จ ลายแกะสลักทองเป็นรูปนาคราชขดตัวโดยรอบห้ารอบ ชูเศียรอันประดับดวงตาด้วยทับทิมเม็ดเล็กสีแดง ทำให้นาคาพิฆาตดูดุดัน น่าเกรงขามสมชื่อ แววสะท้อนวาววับของอัญมณียามต้องแสงฉายวาวราวกับจะสื่อว่า ใครคิด ใครคิดจะมาร้ายก็จัดการให้ถึงที่สุด ไม่มีการผ่อนปรนใดๆทั้งสิ้น ปราณภพยิ้มเต็มภาคภูมิเมื่อจ้องมองผลงานจากมือตน เขานำเชือกที่ทำมาจากหนังวัวถักร้อยให้แน่นหนา และคล้องนาคาพิฆาตไว้อยู่ระดับอกพอดี ราวกับจะสื่อถึงความหวงแหนในของรักชิ้นนี้ ค่ำคืนแรกของการนอนหลับเพราะมีนาคาพิฆาตอยู่ที่คอ พอใกล้จะเคลิ้มหลับเหมือนฝัน ภาพนั้นจะเลือนรางค่อยๆชัดเจนขึ้นในความรู้สึก รอบกายของเขาแลเห็นเป็นปราสาทหินและซากปรักหักพังเต็มไปหมด สถานที่นี้คือที่ใดกัน เขาคิดในฝันเขาค่อยๆเดินไปตามทาง ที่เปี่ยมไปด้วยซากปรักหักพัง ไร้ผู้คน เถาวัลย์ขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นว่าตรงนั้นเคยมีสภาพเป็นเมืองมาก่อน ปราณภพลืมตาตื่นมาด้วยคำถามในใจ เมื่อกี้มันเป็นแค่ความฝันหรือนี่ เหตุใดภาพต่างๆหรือความคิดในฝันนั้นมันช่างเหมือนจริงเสียเหลือเกิน เขาแน่ใจว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยเห็นเมืองที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อนเป็นแน่ ขณะที่ปราณภพกำลังกำลังหลอมขึ้นรูปทองอยู่นั้น ชายชราที่มักจะทำนายทายทักตรวจดูดวงชะตาอยู่เป็นนิจ ผมสีดอกลาวหยักศกเล็กน้อย ศีรษะล้านเป็นหย่อมๆ บริเวณกลางศีรษะก็เดินเข้ามา มิรงเป็นเพื่อนรักของสิเกนมาตั้งแต่วัยหนุ่ม จึงรักและเอ็นดูปราณภพประดุจบุตรชายคนหนึ่ง ว่าไงไอ้หลานชายทำอันใดอยู่หรือ ชายชราเอ่ยถามขึ้น กำลังขึ้นรูปทองขอรับ ชายหนุ่มตอบ เอ็งนี่นาเอ็งก็รู้ว่า ข้าเห็นอยู่ว่าเอ็งกำลังขึ้นรูปทอง แต่นั่นมันรูปอันใดเล่า ดูอย่างไรก็ดูไม่ออกว่าเป็นรูปอันใด ชายชราถาม อันที่จริงข้ากำลังพยายามขึ้นรูปทำเป็นเครื่องประดับศีรษะให้แม่หญิงในวังนะขอรับท่านลุง ปราณภพตอบ วิรงทำสีหน้าสงสัยและขมวดคิ้ว ยังมิวายถามต่อ ข้าเห็นว่าข้ามิเห็นมันจะเหมือนเครื่องประดับอย่างที่เอ็งว่าตรงใด เอ็งเป็นอันใดมากหรือไม่เล่า ข้าเห็นเอ็งตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเห็นเอ็งดูมือ จิตใจล่องลอยมิเป็นอันทำอันใดเช่นนี้เลย ข้าว่าเอ็งพอก่อนเถอะมานั่งพักเสียก่อน ปราณภพจำต้องหยุดการขึ้นรูปทองไว้ก่อน เนื่องด้วยเขาเองก็รู้ตัวเช่นกันว่า วันนี้ทั้งวันเพียงแค่งานชิ้นที่เขาเคยทำได้ง่ายๆที่ตามปกติแล้ว ทำไม่นานก็สำเร็จ ก็ยังไม่สามารถทำได้ดี เวลาผ่านไปครึ่งวันเขาก็ยังทำมิแล้วเสร็จ เพียงทำไปได้ไม่ถึงไหน เขาจึงขยับตัวไปนั่งดื่มน้ำที่โต๊ะกับชายชราที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว ชายชรามองดูเด็กหนุ่มด้วยสายตาเอ็นดู ชิชะ ดูสิ พ่อเองเนี่ยสงสัยจะใช้งานเองหนักไปใช่หรือไม่ ดูเองหน้าดำคร่ำเครียดทีเดียวเชียว ฮ่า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  ชายชราหัวเราะอย่างอารมณ์ดี เด็กหนุ่มเพียงยิ้มจางๆบนใบหน้ามิตอบโต้อันใดแล้วดื่มน้ำเงียบๆ ระหว่างที่ปราณภพกำลังจิบน้ำอยู่นั้น พลันสายตาของชายชรา ก็สะดุดกับจี้สีทองที่คล้องสร้อยหนังสวมอยู่บนคอ ห้อยลงมาระดับอกของชายหนุ่ม นั่นมันสิ่งใดหรือไอ้หลานชาย ชายชราถามด้วยสีหน้าและน้ำเสียงตระหนกยิ่งนัก นี่หรือขอรับท่านลุง หลานเพิ่งตีเสร็จเมื่อวานนี้เอง เป็นรูปนาคราช ชายหนุ่มตอบอย่างภาคภูมิใจ ไหน ขอข้าดูใกล้ๆหน่อยสิ ชายชราค่อยๆเอื้อมมืออันสั่นเทา ไปจับพลิกดูสร้อยของชายหนุ่ม ก่อนจะละล่ำละละล่ำละลักถามไป เหตุใด เพราะเหตุใดจึงบังเอิญได้เพียงนี้ ชายหนุ่มพลอยตระหนกกับท่าทีนั้นไปด้วย มีอันใดหรือขอรับท่านลุง เดี๋ยว เอ็งตอบข้าก่อน ไอ้รูปที่เอ็งแกะออกมา เอ็งไปเอาแบบมาจากที่ใด มิรงถาม อ๋อท่านลุง ข้าน่ะชอบพญานาค ก็เลยลองตีมันขึ้นมาตามความรู้สึกที่ผุดขึ้นในจิตณขณะนั้นขอรับ เด็กหนุ่มตอบ นี่เอ็งรู้หรือไม่ ไอ้จี้ที่เอ็งตีขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ มันเรียกว่าอะไร วิรงถามต่ออย่างตกใจ ก็พญานาคไงขอรับท่านลุง ปราณภพตอบ ไม่ใช่เช่นนั้น ข้าหมายถึงไอ้รูปแบบอย่างเงี้ย ลายแกะแบบเนี้ย แววตาประดับด้วยเม็ดทับทิมสีแดงเช่นเนี่ย เอ็งรู้หรือไม่ สมัยเมื่อข้ายังเป็นเด็ก ข้าเคยเห็นครั้งหนึ่ง ในสมัยนั้นพ่อเฒ่าเคยเล่าว่า ไอ้รูปลักษณะเช่นเนี้ย เขาเรียกว่านาคาพิฆาต ซึ่งเป็นตัวแทนของพญานาคที่มีฤทธิ์มาก หากคนดีได้ไปครอบครองก็จะสามารถช่วยคนให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่นแต่ตามแต่ใจปรารถนา แต่หากคนเลวได้ไปแล้วไซก็จะทำให้เกิดหายนะต่อบ้านเมืองอย่างแสนสาหัส ในครานั้นพ่อเฒ่าได้เล่าให้ข้าฟังว่า ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ แต่คนเลวได้ไปครอบครอง จึงทำให้เกิดเหตุการณ์กลียุค มีคนตายยกเมือง ซึ่งในตอนนั้นได้มีผู้สืบทอด และหาต้นตอของผู้ครอบครองจนเจอ ในการนั้นจึงได้มีการทำลายนาคาพิฆาตลงไปจนสิ้น และเรื่องราวของนาคาพิฆาตก็เลือนไป จนถูกลืมหายไปตามกาลเวลา ไม่ใช่สิ ต้องกล่าวว่า ไม่มีผู้ใดอยากจำหรือนึกถึงความเศร้าโศก และความสูญเสียในครานั้น จึงหลงเหลือผู้คนที่จะยังรู้เรื่องนี้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น เด็กหนุ่มเบิกตากว้างเมื่อได้รับฟังถ้อยคำอันน่าพรั่นพรึง ทว่าในอีกสำนึกกลับค้านว่ามันแลเกินจริงไปไม่น้อย แต่นี่เจ้าปราณภพ อยู่ดีไม่ว่าดีเอ็งกลับตีมันขึ้นมาอีกคราหนึ่ง ข้าขอเถิด ทำลายมันเสีย ทำลายมันเถิด ก่อนที่วันหนึ่งมันจะกลับมาก่อหายนะซ้ำเติมให้กับบ้านเมืองอีก ชายชรากล่าวกล่าวแกมขอร้องอยู่ในที เด็กหนุ่มนั่งฟังเงียบเชียบและครุ่นคิด เหตุใดเพียงแค่สิ่งที่เขาทำมันขึ้นมาเองกับมือเนี่ยหรอ จะทำให้เกิดหายนะเหมือนเมื่อคราอดีตได้ มันจะมิเป็นเช่นนั้นดอกขอรับท่านลุง ชายหนุ่มแย้งขึ้น น้ำเสียงติดจะประนีประนอม สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ข้าทำมาด้วยความตั้งใจจริงมิได้ทำมาเพื่อความเลวร้าย มันก็เป็นเพียงแค่เครื่องประดับเท่านั้น ท่านลุงอย่าได้คิดมากเลยขอรับ นี่เอ็งไม่เชื่อที่ข้าบอกใช่หรือไม่ มิลงถาม พุทโธท่านลุงขอรับ มันเป็นเพียงแค่นิทานที่เล่าต่อๆกันมา แล้วอีกประการหนึ่ง เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ย ก็นานมาแล้ว มันจักมิเป็นดังที่ท่านลุงบอกดอก เด็กหนุ่มเอ่ย เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าทำนองนี้ผ่านหูมาบ้าง ยามมีนักเล่านิทานแวะเวียนมาเปิดโรงเล่าเรียกเก็บอรรถตามย่านในเมือง เรื่องราวนั้นหาหลักฐานใดพิสูจน์ไม่พบ เป็นจริงมากน้อยเพียงใดก็มิมีผู้ใดรู้เห็น ชายชรานิ่งไปอึดใจก่อนจะกล่าวว่า เออ ใช่ ตอนนี้ข้าพูดไปมันคงจะเหลือเชื่อ แต่เอ็งรับปากข้าอย่างได้หรือไม่ ขอรับท่านลุง ปราณภพมีสีหน้าดังโล่งใจไปมากโข ถ้าข้าทำได้ข้าจะทำตามที่ท่านลุงว่า เพียงเอ็งรับปากว่า หากวันใดวันหนึ่งมีเรื่องแปลกๆ หรือมีสิ่งที่ดูทีท่าว่าจะไม่ดีเกิดขึ้นกับเอ็ง เอ็งต้องรีบบอกข้าเข้าใจหรือไม่ ชายชราบอกแกมบังคับในทันที ได้ครับ ปราณภพตอบแบบขอไปทีเขาเองไม่เคยคิดดอกว่า สิ่งที่ได้หล่อหลอมแกะลายมาเองกับมือนั้น จะกลายเป็นสิ่งที่มีอันตรายต่อเขาหรือคนอื่นๆได้ ถึงแม้ชื่อนาคาพิฆาตที่เขาตั้งได้ตั้งขึ้นมานั้น จะไปบังเอิญเหมือนกับชื่อที่ชายชราเล่าให้ฟังก็ตามที